มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกสวัสดีค่ะ ในวันนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ได้จัดพิธีอันทรงเกียรติค่ะ เพื่อเป็นการรับสนองพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พิธีรับสนองพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก จัดพิธีรับสนองพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งพิธีดังกล่าว ประกอบด้วย พิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในการรับตำแหน่งอธิการบดี โดยมีประธานฝ่ายสงฆ์พระครูปลัดอังกูลโชตโก เจ้าอาวาสวัดเขาบางพระ เลขานุการเจ้าคณะตำบลบึง พิธีอัญเชิญพระบรมราชโองการ พิธีกล่าวประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี และพิธีรับสนองพระบรมราชโองการ กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ เพื่อเป็นเกียรติยศอันสูงสุดในการดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกคนปัจจุบัน โดยมีคณะผู้บริหารจากทุกหน่วยงานภายในเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธี และมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดี ณ ห้องปัญญาสิริ ชั้น หก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เขตพื้นที่บางพระ จังหวัดชลบุรี
และภาพบรรยากาศทั้งหมดนี้นะคะ ก็คืออีกหนึ่งพิธีที่มีเกียรติยศอันสูงยิ่งค่ะ ในการแต่งตั้งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นหนึ่งในการพัฒนามหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศเพื่อการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ